อู้อะไรมันจะขนาดนั้น อย่างกับว่าเธอเดินออกมาจากฝัน สไตล์เธอน่ะมันอย่างล้ำ เธอเหมือนกับนางฟ้ายังไงอย่างนั้น ก็เข้าใจอยู่ว่าเราห่างชั้น
First blood.
เอาเลยนะครับกล่าวสวัสดีผู้ชมท่านได้เลยนะครับนี่ก็ผมนะครับมิคิโอะคุงนะครับวันนี้เว้ยผมจะมาสอนวิธีการแบบยิงระยะจูบนะครับจูบแบบจูบเลยแบบจูบเลยอ่ะก็เดี๋ยวไปดูในคลิปกันเลยแล้วกัน โอเคครับมาคือเราก็จะมาสอนระยะจูบแบบจูบจริงๆนะแบบใกล้ๆเลยนะครับแบบจะจูบปากกันอยู่แล้วครับอ่ะปืนที่ผมจะใช้ในการสอนก็คือสเปซซองควงแล้วก็ Desert อ่ะมาเริ่มจากซองควงกันเลยแบบซองควงนี่เป็นปืนแบบ หลายๆอย่างที่คนเขาเล่นบ่อยมากนะครับสายไฮไลท์โอเคแล้วก็จะเอาตัวนี้เป็นเป้าแล้วกันนะครับ เป็นเป้าหลักนะโอเคแล้วก็ยืนตรงต่อหน้าเขาเลยนะครับยืนตรงต่อหน้าเขาเนี่ยบางคนจะวางเป้าไว้ตรงไหนก็ได้นะครับแต่ผมจะแนะนำให้วางเป้าไว้ตรงซ้ายไม่ก็ขวานะครับแบบวางแบบเบี่ยงนะเบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวาอย่างนี้นะครับ วางเป้าไว้ที่มุมซ้ายอย่างนี้นะครับจะให้ขึ้นขาวหรือว่าจะให้ขึ้นแดงก็ได้นะครับสำหรับผมก็จะเอาเป็นขาวให้ดูก่อนนะก็มาดูกันเลย นี่ครับประมาณนี้ การลากเป็นตัว U นะครับก็คือลากนี้ ก็ลากแค่นี้นะครับหมุนเป็นตัว U อย่างนี้แค่นี้ ประมาณนี้นะครับลากประมาณนี้นะครับก็ขึ้นหัวแล้วนะ โอเคมาที่สเปซกันบ้างนะครับเป็นหลายปืนที่บางคนก็บอกว่าลากง่ายบางคนก็บอกว่าลากยากนะครับ ลากง่ายนะครับระยะจูบเนี่ย อ่ะหรือว่าจะแบบเทคนิคง่ายๆเลยเอาแบบเทคนิคแบบง่ายๆเลยสามัญชนเล่นกันนะครับก็คือการวางเป้าไว้ตรงฝั่งซ้ายของคอนะครับแบบวางไว้ตรงคอฝั่งซ้ายอย่างนี้เลยนะครับ ถ้ามันขึ้นแดงก็ลากขึ้นได้เลยนะครับแบบหมุนขวาขึ้นได้เลยนะครับนี่คือเทคนิคง่ายๆอีกเทคนิคหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าง่ายพอตัวเลยนะก็ลากขึ้น เอาละครับต่อไปก็มาเป็นปืน Desert กันนะครับเป็นปืนที่ยิงง่ายมากเพราะเป็นปืนที่ยิงเม็ดเดียวนะครับโอเคก็วางเป้าไว้ที่เดิมนะก็เป็นมุมซ้ายของคอแล้วครับก็ยิงเข้าไป โอเคครับวิธีการลากก็เหมือนกันเลยนะครับลากเป็นตัว J หรือว่าเป็นตัว U นะครับก็คืออย่างนี้ นะครับก็ลากอย่างนี้นะครับไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวจะมาดูกันว่า8นัดนี้ผมจะยิงเข้าหัวกี่นัดกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ วิธีการลากก็ง่ายๆนะครับ ก็ลากเป็นตัว J หรือตัว U นะครับ ลากอย่างนี้นะครับ สำหรับบางคนก็ลากแบบตัว J ตัว U ก็ไม่เป็นนะครับ ก็ลากเฉียงขึ้นได้เลยนะครับ แบบเฉียงขวาอย่างนี้ได้เลยนะครับ เนาะได้เหมือนกันนะครับ เทคนิคนี้ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็สอนได้แค่นี้จริงๆนะครับสำหรับเทคนิคที่ผมจะสอนได้ว่าประมาณนี้นะครับ คือผมลองกับตัวเองแล้วมันได้จริงๆนะเว้ย ก็เลยมาสอนนะครับ ใครที่ไม่เข้าใจก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะครับผมอาจจะอธิบายแบบไม่เข้าใจไม่รู้เรื่องก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าแล้วกันนะครับ ก็บ๊ายบายครับ see you again next time ปิ้ว